สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับนั่งอยู่หน้าหิ้งพระประธานนะครับ อยู่เทิงห้องนะครับ มื้อนี้สิทำการไหว้พระสวดมนต์นะครับ พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดขอขมากรรมนะครับ ขอขมากรรม เป็นหยังต้องขอขมากรรมครับ พี่น้อง เพราะว่าเฮาเคยล่วงเกินด้วยกายก็ดีใจก็ดีนะครับ เฮาต้องขอขมากรรมเพิ่นก่อนนะครับ เป็นหยังติโชค เพื่อเปิดโชคเปิดลาภนะครับ พี่น้อง เฮาบ่เคยถูกหวยถูกเบอร์นะครับ เฮาต้องมาแก้กรรมซะก่อนนะครับ กรรมของคนมันบ่เท่ากันนะครับ พี่น้อง แก้ให้บางครั้งก็ซื้อเรื่องหวยเรื่องเบอร์นี่พี่น้อง บางครั้งก็ผิดไปแต้มหนึ่งครับจังซี่ครับ ดวงมันมีอยู่นะครับ พี่น้องซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนไปไปจังซั่นล่ะพี่น้อง มันมีอยู่แต่ว่ามันทั้งมีหยังมาดึงไว้สักอย่างนะครับก็สิพาพี่น้องนะครับ มาขอขมากรรมซะก่อนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันดีนะครับ จะได้ไหว้พระนะครับเราต้องไหว้พระประธานซะก่อนนะครับเราจึงขอขมากรรมนะครับ พี่น้องไปพี่น้องครับ เมื่อเฮาไหว้พระแล้วนะครับ พี่น้องเฮาก็มาขอขมากรรมนะครับ ขอขมากรรมให้ว่าจังซี่เลยพี่น้องครับ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัจจิจจกัมมัง อสัญจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัวตลอดจงวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยเสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ นิพพานังปัจจโยโหตุ ครับ เฮาก็นี่แหละครับก็จบแล้วครับ ขั้นตอนของการขอขมากรรมนะครับ พี่น้อง เฮาสิเฮ็ดช่วงใดนะครับ คือว่าช่วงที่เฮาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ดีคือกันครับ ก็ได้คือกันครับ พี่น้อง แต่ว่าช่วงที่เฮาสิจบแล้วนะครับเฮาสวดมนต์ไหว้พระจนสำเร็จเบิดแล้วล่ะพี่น้อง แล้วเฮาจั่งมาขอขมากรรมนะครับ พี่น้อง ครับเพื่อเปิดโชคเปิดลาภของเฮานะครับ ครับ เฮาก็เฮ็ดขั้นตอนจบแล้วนะครับ คือว่าเฮ็ดง่ายๆนะพี่น้อง บ่ได้มีขั้นตอนหยังยุ่งยากเลยครับ คือว่าเฮาเฮ็ดอันสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะครับ สวดมนต์ไหว้พระช่วงเช้าแล้วนะครับ แล้วเบิดแล้วเฮาจั่งขอขมากรรมนะครับ บทสวดขอขมากรรมก็ง่ายๆนะครับบ่มีขั้นตอนหยังยุ่งยากเลยพี่น้อง แนวใดมันสิเฮ็ดง่ายก็เฮ็ดนะครับ มันสิได้สำบายใจนะครับ เปิดโชคเปิดลาภนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องจงมีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับให้มีประสบความสำเร็จนะครับ โชคดีนะครับ เจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัวนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้อง